สวัสดีค่ะ น้องอ๊ะอาย สกุณาพรค่ะ ค่ะ อย่าลืมไปติดตามผลงานเพลงเอิ้นขวัญให้อ้ายเด้อค่ะ ที่ค่ายเพลงเป็นหนึ่ง YouTube เลยนะคะ ช่องค่ายเพลงเป็นหนึ่ง อย่าลืมไปติดตามให้อิหล่านะคะ ฝากเป็นกำลังใจ เป็นแรงใจให้อิหล่าแหน่เด้อค่ะ
ยิ้มสวยๆ
แม่นผู้ฟ้าเพิ่นสิอยู่ให้อยู่นำกัน กฎของสวรรค์บ่มากมายบันเบี่ยงเบนแค่จอง แม่นอยู่ไกลห้อยยอดกะดอกดุงดันมาเป็นคู่ครอง แต่อ้ายน้ำตานอง ย้อนว่าบ่แม่นคู่เขา เอิ้นขวัญให้เจ้าอยู่นำเขาให้มาสักที คืนแม่ขวัญไปอยู่ดงอยู่ป่า ให้ขวัญใจของอ้ายมาอยู่นำน้อง จองพาเข้ามา
ฝนจะตกพอดีเลย
น้องสิอาสา ฮักแพงเบิ่งแยงใจพี่